กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม XD'zMan CH นะครับเกือบเป็นไทยแลนด์แล้ว ก็วันนี้เราจะมาทำการ รีวิวผลฟินิกซ์ใน map ผมซึ่ง ผมได้ทำการเพิ่มแบบ skill ใหม่เข้ามา ซึ่งค่อนข้างจะโกงแล้วเป็นกระสอบทรายชั้นดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูเดี๋ยว ผมขอเป็น map แก้ไขก่อนนะครับ ต่อจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นการรีวิวผลพระนะ ก็ เดี๋ยวผมขอหาไอ้พวก ไข่ก่อน ซึ่งผลนี้ก็ค่อนข้างจะดีดีมากๆเราจะทดสอบตั้งแต่ระดับแรกจนระดับสุดท้ายอะระดับสุดท้ายเลยแล้วกันเอาแบบ hardcore นะ คือแบบ ไข่ตุมตาม5ตัวนะจ๊ะ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะมารีวิว skill แรกก่อนเลย ก็คือ skill Phoenix Cutter นะ ก็จะทำการปาดคัตเตอร์ไปซึ่งก็ไม่มีอะไรมาก cooldown ไวมากนะครับ ซึ่งก็เป็น skill ที่ตามเมาส์เล็งเราไปเหมือนเดิม เป้าเล็ง ซึ่งถ้าเกิดว่าโดนไอเอฟเฟกต์มันจะมีไหมมันก็ไม่มีอะไร มันก็แค่เอฟเฟกต์เฉยๆนะทุกคน โอเคนะครับ skill ต่อไปเป็น skill พุ่งไปแล้วก็เป็นแบบ cannon นะพุ่ง เป็นปล่อยแบบคลื่นออกไป ให้อากาศไปชนกับศัตรูอะไรประมาณนั้นนะ ก็แบบ damage ถ้าเกิดว่าโดนไอตรงที่มันเป็นเอฟเฟกต์ปาดเมื่อกี้ด้วยก็จะ damage แรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเชือดหมูกันหมูที่มันแปลงร่างกลายเป็นแพะหรือว่าตัวบ้าอะไรไม่รู้นะทุกคน อ่ะไก่ก็น่าจะประมาณ one shot โอเค แล้วก็ skill ต่อไปเป็น skill ที่ค่อนข้างโกงเลยนะครับ ตีหมูค่อนข้างดี เดี๋ยวผมจะวางไข่ตูมตามประมาณ5ตัว1 2 3 4 5 skill นี้จะสามารถเผาผลาญศัตรูได้และยังไม่พอทำให้เราเป็นอมตะฮิวเลือดประมาณ 25% ต่อ 0.5 วิผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมเขียนใต้ลิงก์ description เหมือนเดิมนะ โอเค เป็นอมตะ นี่ค่อนข้างจะเกรียนเลยทีเดียวกับ skill นี้ ก็อมตะ4 วินะทุกคนก็ไม่มีอะไรมาก โอเค ต่อไปก็เป็น skill บินเหมือนเดิมนะครับ เป็น skill heal แต่ถ้ารอบนี้เราถือไว้เราจะไม่บินละเราต้องกด กดปุ๊บเราจะแปลงร่างกันเป็น phoenix แล้วก็ลอย ซึ่ง phoenix เดี๋ยวไอ้ดำๆนี่ผมจะแก้ให้มันสว่างอยู่นะทุกคน มีการแก้ไขแน่นอน แล้วถ้ายิ่งเราใช้ skill ตอนเป็น phoenix คือมันจะ heal เร็วตอนเป็น phoenix อะทุกคน แต่ข้อเสียมันจะบินนะ ให้เวลาใช้ skill ก็ปุ๊บ damage ไม่ได้ buff หรือว่าอะไรนะ ก็แบบ ก็เหมือนเดิม แต่แค่เป็น phoenix ซึ่ง skill นี้ก็สามารถใช้ร่วมกับ skill 3ได้เหมือนกัน ค่อนข้างจะเกรียนเดี๋ยวผมจะทดสอบอีกแบบหนึ่งให้ดูก็คือแบบวางตัวแบบ monster เยอะๆนะ แล้วก็แบบมาลองว่าแบบเราจะแบบโดน damage ไหมภายใน4 วิมันจะมี buff ขึ้นอยู่นะทุกคน มาเดี๋ยวผมขอลองเป็นไอ้เจ้าตัวคนป่าอุกาอุกานี่ก็แล้วกันสัก64ตัว โอเค มา test กัน โอเค เดี๋ยวผมขอทำการวางมันไปก่อน ประมาณ64ตัว ก็คงจะไม่นานมั้ง วางไปผมก็จะวางมันเป็นแบบกลมๆแบบนี้เพื่อที่ตีแล้วมันจะได้มารุมผมนะไอ้พวกนี้เวลาผมตีแล้วมันจะอารมณ์ประมาณซอมบี้ใน Minecraft เลยคือมันจะรุมกัน โอเค ทุกคนเดี๋ยวผมจะเคลียร์มันก็แล้วกันโอเคเคลียร์เลยดีกว่า <laughs> ไม่ต้องไปอะไรมาก โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ skill 3 skill 3เป็นการเผานะทุกคนและทำให้เราอมตะ4 วิ เราก็จะไม่โดน damage อะไรเลย และไอ้เจ้าพวกนี้มันก็จะไม่สามารถตีเราเข้าได้ด้วยนั่นแหละ skill เดี๋ยวผมก็จะเอา skill 2ตบซึ่ง skill 2ตี A นะ A ก็คือ AOE นั่นแหละผมเรียกย่อนะมันจะได้แบบใช้ง่ายๆหน่อย มันจะตีหลายตัวนะครับถ้ายิ่งท่านผู้ชมอยู่แบบอยู่ใกล้ๆนะ ไฮไลท์ก็อยู่ skill นี้ซึ่งถ้าเราจะบินหนีแล้วก็บินได้ บินได้เหมือนเดิมเลย เราจะเป็นฟินิกซ์แล้วก็มาตบมันเลยก็ได้ ซึ่งฟินิกซ์ก็ฮิวไวอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังเลย แล้วก็แบบสอยทีละตัวได้เลย ถ้ายิ่งตีตอนเป็นฟินิกซ์นี่คือถ้ายิ่งตีเข้ากลางวงนี่คือแบบมันจะยิงแบบเป็นจะพูดยังไงดี มันจะยิงโดนหลายตัวนะโดยเฉพาะไอ้ตรงที่มันปราดมันจะโดน โอเคเดี๋ยวผมขอแปลงร่างกลับเหมือนเดิมแล้วผมก็จะเคลียร์ไอ้พวกนี้ ผมก็จะเป็นกระสอบทรายอีก2 วิก็จะมี buff ขึ้น ถ้าไม่ผิด buff จะมีชื่อว่า Phoenix Extra Heal นะถ้าไม่ผิดนะ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมภาคต่อของ Realm Piece ใช่ Messenger ดังเยี่ยมไปเลยแต่ก็ไม่เป็นไร เป็นภาคต่อของ Realm Piece ซึ่ง Realm Piece ผมจะไม่ทำแล้วแต่ผมจะไปทำ Realm Piece แต่ภาคใหม่แทน ซึ่ง ปรับหลายๆอย่างนะครับไอคอนอัปเดตที่แล้วเพิ่งปรับไปผมก็จะปรับให้มันดูเท่ขึ้นใหม่ แล้วก็ไอคอนก็ผมไม่อยากให้มันแบบดูมีแบบ แง่งมีอะไรเยอะนะผมอยากให้มันเป็นแบบพิกเซลแบบนี้แหละดีละคลาสสิกดีสวยดีสำหรับความคิดส่วนตัวนะ skill นี้ค่อนข้างไวนะทุกคนก็แบบเอาไปปาดได้ดีเลย เก็บทีละตัวอะไรเงี้ยแต่ถ้ามาหมู่แบบนี้ skill 3นี่มันจะไม่ได้แค่ทำให้เราอมตะศัตรูติดไฟเป็นวงกว้าง ไฟสีฟ้านะทุกคนเราก็จะติดไฟสีฟ้าระหว่างที่มันกำลังฮิวเราแล้วก็จะติดเป็นแบบเอฟเฟกต์อะไรประมาณนั้นซึ่ง Phoenix Cutter นี่เอาไว้แบบตีรัวๆได้นะ ซึ่งก็ค่อนข้างรุนแรงอยู่พอสมควร ผลนี้แนะนำเอาไปลงดันนะทุกคน ยังไม่รู้ใช่ไหมครับว่า map ผมนี่จะมีการทำ dungeon คือแบบ dungeon ผลฟินิกซ์ปุ๊บเล่นปุ๊บได้ผลฟินิกซ์แม่งก็ได้เงินหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเรามาจบประเดิมกัน อ้าวยังไม่จบอีกเหรอ นี่จบแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นผลอะไรก็รอติดตามดูก็แล้วกันอาจจะเป็นโอเปนะทุกคนโอเคซีย่าเจอกันใหม่